พระประวัติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า กับเจ้าจอมมารดาโหมด ทรงพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม มีพระกนิษฐาและพระอนุชาร่วมมารดาอีกสองพระองค์ คือพระองค์เจ้าหญิงออนองค์อัคยุภา และพระองค์เจ้าสุริยงประยูรพันธ์ กรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาส พระองค์ท่านทรงเป็นต้นราชสกุลอาภากร นับเป็นราชสกุลที่ห้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประวัติโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์มีประวัติความเป็นมาพร้อมกับการสร้างฐานทัพเรือสัตหีบ โดยเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสนาธิการทหารเรือในขณะนั้น ได้ทูลเกล้าขอพระราชทานพื้นที่บริเวณสัตหีบ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก เพื่อสร้างเป็นฐานทัพเรือ และต่อมาในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานที่ดินฝั่งตำบลสัตหีบ และพื้นที่ใกล้เคียง โดยจัดตั้งหน่วยทำการขึ้น เรียกว่ากองโยธาสัตหีบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีคำสั่งให้จัดสร้างโรงพยาบาล โดยสร้างเป็นเรือนไม้ชั้นเดียว มีเตียงรับคนไข้ได้เพียง สิบห้า เตียง ต่อมาจำนวนผู้คนมากขึ้น กองโยธาสัตหีบ ขยายขึ้นเป็นสถานีฝึกสัตหีบ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โรงพยาบาลเดิมให้บริการได้ไม่เพียงพอ จึงย้ายมาสร้างใหม่ณที่ตั้งโรงพยาบาลปัจจุบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้เปลี่ยนสถานีฝึกสัตหีบ เป็นสถานีทหารเรือสัตหีบ และได้รับอนุมัติให้สร้างโรงพยาบาลถาวรขึ้น เมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับชื่อว่าโรงพยาบาลทหารเรือสัตหีบ จึงถือเป็นวันสถาปนาของโรงพยาบาลสืบต่อมา และเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สถานีทหารเรือสัตหีบได้เปลี่ยนใหม่เป็นมณฑลทหารเรือที่สอง โรงพยาบาลจึงต้องเปลี่ยนชื่อด้วยเป็นโรงพยาบาลมณฑลทหารเรือที่สอง ต่อมาโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ได้รับความช่วยเหลือพร้อมทั้งงบประมาณในการปรับปรุงอาคารสถานที่เรื่อยมา และในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้รับพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ให้ใช้ชื่อว่า โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถวายพระบิดาแห่งทหารเรือไทยและได้ทำพิธีเปิดป้ายโดยพลเรือเอกหม่อมเจ้าคันชิตพล อาภากรผู้บัญชาการทหารเรือเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยแปด และเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยมีพลเรือตรีอำนวยชูโตเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลในขณะนั้น ได้เสนอฐานทัพเรือสัตหีบขออนุมัติสร้างพระรูปพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในฉลองพระองค์หมอพรเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านและเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ได้ก่อสร้างมาครบ ห้าสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ได้ปรับบทบาทภารกิจหน้าที่เนื่องจากเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือแต่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ยังคงเป็นโรงพยาบาลหลักในการสนับสนุนการส่งกลับสายแพทย์ของกองทัพเรือ พร้อมทั้งยังเป็นที่ฝึกอบรมของนักเรียนพลผู้ช่วยปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์กองทัพเรือ ส่วนในด้านการรักษายังคงรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง มีภารกิจหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพตรวจสุขภาพและทดสอบสมรรถนะกำลังพลส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคตะวันออก ที่ตอบสนองต่อภารกิจกองทัพเรือ โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ได้พัฒนาคุณภาพการให้บริการอย่างต่อเนื่องโดยผ่านการรับรองระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด อีกทั้งเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน และเมื่อ สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ได้ประกาศเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม โดยมีอัตลักษณ์ที่ว่า รู้หน้าที่มีน้ำใจใฝ่สุจริต เพื่อเป็นการเน้นการให้บริการอย่างเป็นมาตรฐาน ควบคู่กับการปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ทั้งภายในองค์กรและผู้มารับบริการ ทั้งนี้เพื่อให้โรงพยาบาลก้าวทันความเปลี่ยนแปลง และพัฒนาเพื่อให้มีประสิทธิภาพทันยุคสมัยต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถือเป็นวันครบรอบ แปดสิบ ปีสถาปนาโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ เราจะมุ่งมั่นตามแนวนโยบายของพลเรือตรีธาดา เวสารัชนันท์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ว่าผู้ป่วยปลอดภัย ได้ใจกองทัพเรือ
ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดเลี้ยว ทิวท้องถิ่นทะเล ไม่ยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของ นาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดปลิว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี